ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ดำเนินการออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค และมอบน้ำดื่ม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมทั้งฉีดน้ำล้างถนน เพื่อเป็นการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ณ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าดำเนินการสำรวจและประเมินความเสียหาย อาคารเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัย พร้อมทั้งได้นำน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย มอบให้ทางโรงเรียน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และหาแนวทางการช่วยเหลือต่อไป ณ โรงเรียนบ้านศพย่าง ตำบลปาคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต เข้าดำเนินการก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ โรงเรียนเลี้ยงเป็ดเทศ และโรงเรียนเตาเผาถ่าน ในกิจกรรมงานเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ณ หมู่หนึ่ง บ้านเกาะขวาง ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ